วันนี้เรามากันนะคลิปนี้พอจะพูดเบาหน่อยนะ มีอะไรจะบอก เข้าเลย นี่ พอดี ผมตายนะ เลิกผมไม่เล่นนอกรอบ เปิดตาย จงมาเดินมาเรื่อยๆจะมาเดินนี่ ผมว่าสร้างบ้านนี่ดีกว่า ไม่ได้เยอะเลย แต่มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ด้วย เดี๋ยวพาไปดู นู่นน่ะ เห็นไหมเดี๋ยวนะ ยังไม่บอกก่อนดีกว่า หาเทพไทยก็หาไม่เจอนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไปซีเรียสกับมันเลย มันก็แค่เกมนี่นะ แต่ตอนนี้เราต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อน ต้องขอไปกันด้วยนะ ผมเปิดตายไป ไม่น่าเล่นนอกรอบเลยเหรอ ไม่น่าเล่น นอกรอบเลย ไม่น่าเล่นนอกรอบเลย ไม่น่าเล่นนอกรอบ เลยฮะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนก็ได้ นู่นอยู่ตรง นี้ จะให้ดูว่ามันคืออะไร นู่นนะ มันคือหมู่บ้าน NPC อะ ที่ผมมาเจอ มันคือหมู่บ้าน NPC และ ฝั่งนู้นยังมีอีกบ้าง นู่นนะเดี๋ยว พอดีผมเดินมาฝั่งนู้น หลงเลย ตรงนู้นมีหมู่บ้าน NPC ตรงนี้ก็มี เนี่ยคือสไปร์ เรามาเริ่มต้นใหม่กันเลย มาเล่นผมกวักมาเรื่อยๆจนได้21แล้วนะ คลิปนี้จะพูดเบานะ ผมมาทำปลูกผักนี้แล้วกัน ปลูกผัก ผมก็ลงมาแล้วแต่มันลงไม่ได้ พอเข้าจะมาเล่นใหม่ ก็ดันตาย พอจะมาเล่นนอกเราก็ตายทั้งนั้น แล้วพอเดินมาเรื่อยๆก็เจอที่นี่นะ ที่จริงผมเดินมาจากทางนู้น เราอยู่มาจมบ้านนี่มันสีตกใจหมดนะ แต่ก็ดีนะ แต่ถ้า เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม หรือไม่กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่พูดอะไรก่อนนะ นอนก่อนดีกว่า เอานอนไม่ได้เดี๋ยว บ้านเมสซี่ก็เดี๋ยวเราไปสำรวจนะ เรามาสำรวจแต่ตอนนี้ก่อน เพื่อจะเจอบ้านผมก็ได้ มันก็ไม่มีนะ น่าจะหาจากบ้านผมหลายไม้แล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรเราสร้างบ้านใหม่แหละ แล้วผมตอนนั้นผมนอนไปแล้ว ไม่ต้องกลัวตายอะ เพ้อเลย เพ้อเลย นั่นไง นี่ฮะ มันคือพลัง โอ้ย ต่อยสเกลิตัน ดันไปต่อย skeleton นะ เว้ย เก็บของก่อน โอ้ยไม่ได้กัน เก็บต่อ ทำดาบนะ เว้ยเนย มาปั๊บก็เกือบตาย ก็ตายสองครั้ง แต่ซอมบี้มันเยอะมากครับ เดี๋ยว EP หน้า เรายังไงก็ต้องสร้างบ้าน อ๋อ คราวนั้นเดี๋ยว part หน้าไปสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะ แล้ว EP หน้าเราไปดูมันเป็นสีกัน แล้วก็หลังจากนั้นเราจะเลี้ยงสัตว์ นะ แต่ part นี้ เราคงจะต้องหาเมืองก่อน โอ้โห ยืนยัง มันโหดมาก สุดมันจะโหดเกินแล้ว มันน่าจะมีเหมือเมื่อนาแถวนี้ แล้วงั้นแกะ แล้วก็หมู แล้วก็ไม่มีอะไรต่อไป อ๋อ เพราะนั้นเรา สร้างเมืองเองละ ทำเมืองเองก็ได้ วันนี้ผม ไม่อยากจะพูดตายยังไง ตายเพราะ skeleton นะ โอ้ไม่ ตายยัง ตายเพราะ skeleton วิ่งหนีมันไม่ทัน เฮีย ดีด เรามาดูแต่จำบ้านเมซี่กันนะคะนะ เผื่อจะมี พวกแร่หิน พวกไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมืองเหมือง โอ้โคตรโชคดีเลย วิ่งมาอยู่ดีๆเจอใช่เลย หวัดดี FC ฉันเจอนาย เฮ้ยใครวะ มาแล้วเรามีเหมือง เฮ้ยไม่ใช่เหมืองอะ แครอท มีหนังสือไหมวะ เอาหนังสือกลับบ้านไปสักหน่อย อันนี้ ก็ เดี๋ยวเราแวะ มันได้เลขของอะไรบ้างวะ อันนี้เนื้อ นี่เนื้อ นี่ มีสมุดไหมวะ ไม่มีเนื้อ แต่ยังมีอีกบ้านหนึ่งผมอยู่ตรงนู้น ตอนที่ผมเดินมาทางนู้น เห็นอยู่ใกล้ๆอยู่นู้น เป็นหมู่บ้านที่ผมทางที่ผมเดินมา ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ฝั่งนู้น นั่นไง จากดวงดีมาจากดวงสวยก็มาเจอดวงดีแล้ว เรามีสมุดไหมถ้ามีสมุดจะเป็นอะไรที่จำมาก แต่น่าจะมีนะ เราก็ยังไม่ได้สำรวจเลย เนี่ยผมกะจะเป็นสปาย แล้วก็ดันเจอนี่ มาพอดีแล้วก็ เจอบ้านพอดีเลย จากโชคดีก็ได้กลายเป็นตกไฟ จากโชคดีก็กลายเป็นดวงดีนะไม่ใช่จากโชคร้ายกลายเป็นดวงดีแล้วเว้ย เฟี้ยวเฟี้ยว มีหมดไหมไอตัวเนี้ยจะมีนะ อาจจะมีสมุดหนังสืออุ้ย เจ๋งครับเจ๋งครับเจ๋งเจ๋งเจ๋ง มันมีสมุดอะสมุดสมุดสมุด โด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  โดเลยโดโด โดสมุดใส่ก่อน โด ครับ โดอะ หรือกดโด เจ๋ง ไม่นึกว่าจะมาเจอบ้านเมสซี่ ที่จริงผมก็กะจะสร้างบ้านแล้วแหละ แต่ก็นะ ผมก็จะสร้างบ้านในป่าแล้ว แล้วเราเนี่ยมาเรื่อยๆนึกว่าแต่มาตามสายน้ำ แล้วก็มาเจอที่เนี่ย แล้วกันนะ อาจจะ แล้วบ้านเราอยู่ฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้นเนาะ กลับก่อน แต่เนี่ยมีแครอทไหม ไม่มี มีแต่มันฝรั่ง ล่อมันฝรั่งมาแล้วกันนะ สองอันนะ ล่อสักอันคงไม่เป็นไรหรอก แต่ก็อยากให้มีอยู่บ้านนั้นนะ บ้านนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นบ้านที่เก็บของอะ นี่ก็ได้สมุดที่12เล่ม ดีเลยถ้าเจอเพชรจะทำตัวเอนชาร์จไม่สิทำตัวนรกก่อนแล้วก็ค่อยทำตัวเอนชาร์จ มันเป็นอะไรแจ่มมากวะแจ่มมาก แมวไม่ต้องแจ่ม คนแจ่มเอง เป็นอะไรสุดยอดมากครับ แต่ยังไงก็ มันเดิมนะ เดี๋ยว เอาไฟไปเก็บก่อน ขอพูดก่อนได้ไหม ไหนๆแม่ ขอพูดก่อน ยังไงบ้านนี้ก็จะเป็นแค่นี้ก่อนนะส